สวัสดีครับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดียามเช้าเช้าที่เก้าเด้เนาะมื้อนี้
เก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืมเก้า
ออก
วันศุกร์บ่
วันศุกร์มือนี่ พอเมื่อวานนี้ เป็นตลาดนัดคลองถมพฤหัสบดีแม่นมือเดี๋ยววันศุกร์
ถ้าจำบ่ผิดมื้อนี้วันพืชพร้อมบ่
บะ
แม่น
พืชมงคลบ่มือนี่
พืช
โอ้ยพี่น้องมาหาหน่อไม้คือเก่าจ้ะเมื่อวานบ้านสติ๊กฝนตกคือเก่ายามแรง
พืชพืช ฝนตก ตกบ่แห้ง
เนาะ พอจะได้
พอแต่ดินลายพอแต่ซุ่มพอแต่นี่แหละเย็นนี่แหละ
เนี่ย นี่ป่าหน่อไม้ของเฮา บรรยากาศโอ้ยเพิ่นหวานเข่าหวานน้ำเบิดละเด้อบ้านสติ๊กเด้อ มาลุยกันต่อเมื่อวานนี้จ้ะ มุมเก่าเมื่อวานนี่แหละออนซอนมันยังหลายอยู่ก็เลยมาอีก
ทำแล้ว
แต่ว่าเมื่อไหร่สิเอาบ่หลายดอกจ้ะเอาจาก เป้นี่แหละ เพราะว่าจะไปธุระต่อจากเฝ้า
ละไปต่อ
บวกกับเมื่อยน้ำแหละ
แต่ทำไมให้อยู่พี่เราต้องเดินเข้าไปพูด ไกล
เออฟังเสียงก็เด้อพูน
ไกลหลีได้มาเว้นได้แถวนี้ได้
แม่น
เข้าไปใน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 เลย
เอากลับไปแล้วเมื่อวานกุ้มกันเบิดมืออีกจะจักหนึ่งจักเผาจักแพ็ค เมื่อยมือนี่ก็เลยว่าเอาสำ เป้เดียวพอมือนี่จะได้มีเวลาพักเนี่ยจักหน่อย สิตุยก่อนใช้เงินเลยได้นี่ ค่าเทอมก็มาค่านั่นก็มาแต่ คนหานี่มันสิตุยจักหน่อยฮะ บ่เอ็ดผัดบ่ได้อยากได้กินพี่น้องเอ้ยไปไปลุยกันป่านน้ำไม้ของเฮาผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวเคนสาวติ๊กนำเนเด้อเห็ดหอนยังบ่พอได้ไปหาพี่น้องเพื่อนว่ามันออกอยู่มันหักบ่หลายบ่าวเคนสาวติ๊กเอาโซนหน่อไม้พี่บ่าวเคน
ถ้าไปเส้นใดนี่
นี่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 หู
มีสองเส้นตัวนี้ก็แบบนี้
หูหนูนี่พอจะหลมนี่ ก็เลยมาหาหน่อไม้สะกอนหนนะ ไปลุยกันจ้า กิ่งไม้กระเดื่องบังพอดีเลย โอ้ย
กบ
กบ
ตัวว่าไง
ยังข้างอยู่เลยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะกี่ซูมให้เบิ่ง
ลงน้ำไหมพ่อ
ยังแน่นี่เด็กข้างอยู่นี่เด็กอยู่ในกิ่งไม้พี่น้อง นั่นน่ะบอกคิดด
เฮ้
ี กบ มันงอยอย่างอยู่นี่
ไม่งอยอยู่ตรงนี้
บอก
ไม่เห็นได้ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอกล้องก่อน
หาแต่เบิ่งหน่อไม้
เออ
โอ้
ทิศทางไปทางไหนเดี๋ยวไปจิ้มฝั่งพุ่นบ่ โอ้ไปจิ้มฝั่งพุ่นบ่เคนให้ดิแนวมันไปนะฮั่นเอาหน่อนี้
นี่ครับ
แต่งออกเด้อบ่เคนมาจังบ่นักเฮา นี่แหละที่สติ๊กว่าเมื่อวานเนี่ยสติ๊กเห็นโกต่อไปอยู่สามสี่หน่อ แต่ด้วยความที่ว่าทั้งกระเป้กระสอบเฮาเต็มไปแล้วก็เลยบอกเอาเมื่อวานเนี่ยอดใจเจ้าของแบบ
มันหลายแล้ว
บ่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 ซับต่อแล้ว มันนักแล้วสิขนออกบ่ไหว เมื่อวานนี่ มันอ้อมกออยู่กอนี่ มามุมเก่าต่อเมื่อวานนี่จ้ะ จักหน่อค่ะ
สองอยู่ข้างในอยู่ตรงนี้
บ่ เอาเท่าที่เอาได้นั่นแหละ ในเฮก็บ่ต้องเอา หน่อสูงจ้า หน่อเริ่มยาวแล้ว
นอนไหนก็
เบิ่ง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 คน ท่าคนซับพี่น้อง
ติด ติดต้นไม้เมื่อกี้นี่
<laughs> ถ้ามัน มันลบบ่ได้มุมมันอยู่นี่พอดี ตั้งโกดูโลเลยเนาะ บุ้ย ถ้าเจอรุ่นนี้ก็แป๊บเดียวสันตัวเต็มเป๊ะ บักใหญ่
มีอีกบ่
สอง จัก
ตั้งตั้งรอนี่มีอีกบ่
ลองดู ตัวละสองละสามก็แป๊บเดียวละจ้า สองหน่อเนาะกอนี่
เออมีสองหน่อ
เป็นหน่อบงเลยจ้ะ หน่อลายลายไผ่ป่าไผ่บง อุ้ยลงได้อีกว่ะเคน นี่แหละ ติดหยัง
ติดอย่างเนาะ อ๋อ ติดไอ้นี่เพิ่น เขาเรียกว่าอะไร
โต
เต่า
ถึงหน่อยากก็ยากเลยพี่น้องมันไม่ได้ง่ายๆเลยเออ น่ะเป็นยังไงแค่ การหาหน่อไม้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เมื่อยเมื่อย มักหาอีหลีพวกเราจังสิหาจ้ะ ใครเคยหาสิลูก มีอีกวะ
นี่ก็
นี่ดิ สามหน่อก่อนนี่ เมื่อสันเดกระสู้คือเก่าจ้า พี่น้องก็มักเบิ่งเบาเคนสติ๊กกะ หาแล้วก็ได้ขายพร้อมหานา อึ๊บ
นี่ก็ หน่อเหลือง
นี่ดิ ตื่มกันไป
นี่ ออกปุ๊ดปุ๊ดเลย
อีกสองหน่อทางพี่ ปาด โกนี่ไม่เห็นอีหยังอันนี้ คุณนะ เต็มกอเลยพี่ทางพี่กะ
อืม
หน่อน้อยๆเนี่ยรอตากล้องแป๊บ โน้มตัวลงก็พึบ อุ้ย กระเด็นกระโดนมาพี่ก่อนเราค่อยไปไล่เก็บเอา ติดสอง อีกหน่อยนึง รีบเยอะ ต่อกันเลยนั่นแหละนั่นแหละ
เยี่ยมหามุมก็เด้
หาหน่อ ยังบ่โอมโกด้วยนี่ เราจะย่างเข้ามานี่ มีอีกไหมจ๊ะทางนี้ มีอะไรเนาะ
ต้องมี
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ต้องเขี่ยเบิ่งจ้ะ <laughs> มองด้วยตาเปล่าไปนี้พอเห็นใบไผ่ปก
หนาขนาดไม่ใช่
พามุดพาหมุนแล้วบัดนี้ ก้มพี่น้องก้ม
ใช่ไหม
ตามบ่าวเคนมา ต่อจากโกหน่อใหญ่ๆตอนนั้นแล้วจ้ะนี่ มุดมาเบิ่งฝั่งนี้พอมาเห็นอีกกอนี้ ปาด
หน่อนางดิน
หน่อบงบ้างใหญ่เลย ไผ่ป่าไผ่บง
มาฝั่งพี่ด้วย
มีอีก
นี่แต่ต้อง ขุดสักหน่อย
โอ้แต่ปลายบ่ อ๋อ สวยงามพระราม แปดพระรามเก้า อุ้ยหน่อสูงก็มีไปเลย หน่อนี่ฮักเอา มีอีกไหมจ๊ะ เขี่ยเบิ้ง หน่อบงบ่ได้เพิ่มจากกอนี่ แต่หันหลังมากอเก่า ตั้งโลเลย ปึ๊บ ได้ฝนอีกจักหน่อยนี่เฮ็ดออกได้นี่ขอนนี่น่าจะเป็นเห็ดหูหนูนี่
เปื่อยแบบนี้เนาะ
แม่โอ้โอ้บ่าวเคนไปตึก เฮ็ดกิ่งไผ่ตกใส่หัวบ่าวเคนไปดิ อึ๊บ มันยังบ่แจ้งบ่หรือมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนบ่เคน
คือฟ้าคือฝนนำมัน
มันคือมืดแท้นี่
มันอยู่ในป่าไผ่นำ ป่าไผ่แบบนี้แหละ
ในกล้องเบิ่งคือแจ้งแต่ความเป็นจริงค่ะมองด้วยตาเปล่าค่ะ มันบ่ได้แจ้งเลยพี่น้องมันมืด
มันมืด
นี่ดินอนนี่
มืดซึมอยู่
ที่เราเอาตอนนะ ตั้งจะโกอยู่โตเพิ่น ไป มุดต่อเลาะต่อเฮาก็ได้ หน่อสูงบ่เคน เต็มเป้เลยเลยพี่น้องจ๋า ดิ เต็มเป้เลย สั่นแหน่ยาวแหน่
เป็นแบบเรียงงามๆเลยต้นน่ะ
เต็มแบบแต่ง นี่หน่อสูงอันนี้ สติ๊กเอาถุงมานำอยู่ดอก นี่
สูงแดง
เอาไปเผาอันนี้ค่ะ เดี๋ยวสติ๊กเอาถุงให้บ่าวเคนก็ใส่ถุงเป้เต็มเลยซ้ำซายทางย่างออกเมือนี่เนาะบ่าวเคนเนาะ
แม่น
แต่งเอาเลย ข้อเอาเอาข้อนำเด้อ ติ๊กเอาไปแกงมือนี่ นั่นแหละ
บงลาย
พี่พี่น้ำสติ๊กพี่ สูงละ สรุปแล้วดอนนี่ บ่อึดคือเก่าหน่อไม้ หาแป๊บเดียว เต็มเป๊ะ
สำหรับเผา
สำหรับเผาอันนี้ฮะ เอามาเบิ่งกันเด้อ นี่มีอีกบ่เขียนเลย สำหรับเผาเลย พี่พี่บ่เขียนมาทางพี่ เด้ เสียบเลยจ้ะต่อมันยังบ่หันสั่นก็มี
อืม
เด้ นั่นแหละเดี๋ยวค่อยดึงเอาทีหลัง หน่อสั่น เต็มถุงแล้วก็เมื่อตัวแบบนี้ ปาดอันนี้ก็ได้พี่น้องเบิ่งพุ่นนะ ตาเต่าใหญ่ เพิ่นจะเป็นบงไผ่ป่าด้วยนี่หน่อลายๆเนาะ
เรียงกันเลย
สามหน่อนี่พอแกง ตาเต่าก็ได้ หันหลังมาทางนี้กับพุ่นนะ ตั้งรออยู่ เฮ้ย งามหนาเลยพวกพี่น้อง เพิ่นดันขึ้นมาจาก ใบไผ่เนาะดูดิ
เอาคอนพอละ ชั่ว บอกว่า บอก
มีเสียงประกอบด้วย ชั่วว่าสัน
<laughs> ชั่วเลย สะใจ
มาพี่มาพี่มีหน่อนึง
แป๊บนึง เร็วพี่ก็
หาให้เต็มถุงนี่แหละพี่น้องจ๋า โค้งออก โค้งออกเมือแต่โค้งอีกทางนึง เดี๋ยว หน่อบักใหญ่ นี่ดีว่าเป็นใบไผ่เป็นนูนๆจากแม่นบ่แม่นพี่น้องตรงนะ ต้องเขี่ยเบิก มุดเข้ามาเลยตีตีโอ้มีแม่นแม่นแม่น
เดี๋ยว
ฟาดเลย
น้ำ
นั่นแหละ มันออกไกลกอบอกเห็นเลย ก็ได้เห็นเลยเห็นปลายมันเลยตรงนี้น้ำนี่ ฟาดโลดนี่ข้างหัวบอกเคนนี่ กิ่งนี่นะ
อืม
เออ นั่นแหละเออ มันพุเราจะ ถ้าหมู่มันออกหลายๆหมู่มามาหานี่ มันสิเป็นกว่านี้เนาะเพิ่นถางโตถาง เพิ่นฟาดโตฟันไปซะเลย
โอ้ย
อุปสรรคของเฮาก็คือหนามนี่แหละ นั่นแหละตรงนั้นสาวติ๊กก็ว่าแม่นเออ เลยไปอีก เนาะ
อันนี้น้อยอันนี้
อืมเว้นอันนี้ อุ้ยนางเอกเลยมือนี่ เดี๋ยวค่อยออกมาเบิ่งความใหญ่ถ่ายมุมไกลจ้ะพวก โอ้ย ครึ่งโลหน่อนี่
พุ่นละ
คุณนะ ใหญ่มาก ใส่ถุงเต็มเลยหน่อนี่
ใส่ถุงเต็ม หน่อเดียว
จะพากันเมือแล้วจ้ะ ย่างออกมาโอ้ไกลเติบเมื่อย
โอเค
นี่
พักก่อน
มองเฮ็ดเผิงขมเฮา ต้นกระถิน ได้ฝนตกโอ้ฝนตกใส่ชุ่มเลยน่าจะออกอีกอยู่ดอก
แม่น
ถ่าอีกจักสองสามมื้อ
ค่อยออก
นี่จ้ะ อันนี้ เบิ่งผลงานแบบนี้
ได้หลายอยู่นะ
เต็มเป๊ะกับอีกหนึ่งถุงถุงหิ้ว
หิ้วใหญ่ๆ
ถ้าว่าเป็นอย่างก็บอกกระสอบมามื้อนี้เมื่อยพี่น้องเอาสำนี่แหละ นี่ก็บ่ขาดอยู่ห้าโล
เอามาหลายพัด มันบ่เต็มก็เอาแต่มันเต็มคือเก่าอะไรเนาะ
บาดผลสุดท้ายก็เมื่อยเจ้าของจ้ะ
เออมาซ้ำอีกเจ้า
เมื่อยขนออกนี่แหละมันไกลมือใหม่ยังไม่ได้มาแหละดอนนี่สิง่ายดอนเพราะว่ามันไกลมันลึกเลย
ใหญ่ดอน ไกลเลย
มุมแรกๆทางเข่าแถวใกล้บ่อนเขาจอดรถนี่พัด
ต้องพักก่อนแถวนี้เพราะว่ารอรอให้มันใหญ่ก่อนค่อยมาใหม่พอดีเฮ็ดออก
แม่นมันก็ยังบ่ใหญ่ แม่น
ค่อยมาเบิ่งอีกเนาะ
ไปลาพี่น้องเมื่อละเฮากะ
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า